วันที่ 6 กันยายน 2566 ที่รัฐสภา นายพิชญ์ วัชรศิลป์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กรณีนโยบายการเกณฑ์ทหารของกระทรวงกลาโหมว่า หากจะยกเลิกเกณฑ์ทหารให้สำเร็จ โดยที่ไม่กระทบต่อภารกิจในการรักษาความมั่นคง ต้องพยายามปรับตัวเลขยอดกำลังพลที่กองทัพขอตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป เช่นทหารรับใช้ที่ไม่ได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง ที่บริบทไม่สอดคล้องกับการป้องกันความมั่นคงค่ะ และจะทำอย่างไรให้เราสามารถเพิ่มยอดการสมัครทหารได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสวัสดิการ ฉะนั้นหัวใจสำคัญในการยกเลิกการบังคับการเกณฑ์ทหาร คือการพยายามปรับ2ส่วนนี้ค่ะ ทางนี้การยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารมี2วิธี คือแบบที่1เรียกว่ายกเลิกลุ้นปีต่อปี คือการพยายามลดช่องว่างระหว่างตัวเลขที่กองทัพขอกับที่สมัครใจเข้ามา ซึ่งเป็นแนวทางที่กองทัพได้ชี้แจงในแผนปฏิรูปกองทัพของสภากลาโหมปี 2566 ที่พยายามจะลดตัวเลขส่วนนี้ลงมาเรื่อยๆ จนในที่สุดสามารถทำให้ไม่มีใครบังคับถูกไปเกณฑ์ทหารได้ แบบที่2เรียกว่าการยกเลิกแบบการันตีว่าไม่มีการเกณฑ์ทหารเลย คือการแก้ที่ตัวกฎหมาย คือแก้พระราชบัญญัติพรบราชการทหาร เพื่อทำให้กองทัพไม่มีอำนาจในการเกณฑ์ทหารในช่วงที่ไม่มีสงคราม หากเป็นเช่นนั้นกองทัพจะเต็มไปด้วยยอดที่มีคนสมัครใจเข้ามาค่ะ เหตุที่เราเสนอไปเช่นนี้ เพื่อให้มีความชัดเจนว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะยกเลิกเกณฑ์ทหารสำเร็จภายในกรอบระยะเวลาเท่าไหร่ และทำให้เยาวชนไม่ต้องลุ้นปีต่อปีว่าเขาจะมีความเสี่ยงที่จะถูกบังคับให้เกณฑ์ทหารหรือไม่ เพื่อให้เขาวางแผนชีวิตได้ค่ะ อย่างไรก็ตามต้องจับตาดูนโยบายของรัฐบาลที่จะแถลงในรัฐบาลอีกครั้งว่า แนวทางในการยกเลิกจะเป็นอย่างไร และต้องยอมรับว่าการให้สัมภาษณ์ของนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นไปแนวทางที่1มากกว่า ซึ่งหากดูในแนวทางของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็มีแนวทางที่จะแก้กฎหมายเช่นกันค่ะ